ก็คือต้องรอผลต่อไปเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถบ่งบอกค่าได้มากของพี่แพทแม่งพีคมากอะทุกคน ดีใจกับนายมากจริง ระวังนายจะโดนจับตัวไป
เฮ้ยจะมีใครเอาเราไปเป็นผลของแพทก็คือ
สกัดเซรุ่ม เมื่อกี้ปื้มก็ไปลงทะเบียนมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเจาะเลือด อันนี้นะคะปื้มมาตรวจที่แผนกอายุรกรรมนะคะ ทุกคนคือผลปื้มออกมาแล้วนะคะ คือปื้มก็ยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ล้ำอะไรขนาดนั้นนึกออกปะแต่ของพี่แพทอะก็คือต้องรอผลต่อไป เพราะว่าตอนนี้ยังไม่สามารถบ่งบอกค่าได้มาก เพราะว่ามันมากกว่าที่คิดเยอะมาก คือตอนแรกเอาอย่างงี้ดีกว่า ตอนแรกอะเลขในใจปื้มอะปื้มคิดว่าเออปื้มได้อยากได้ประมาณสักหมื่นสี่หมื่นหกแต่คือปื้มก็แอบเสียใจนิดนึงเดี๋ยวปื้มจะมาเล่าอีกทีนึง แต่ของพี่แพทพีคมากอะทุกคน เดี๋ยวรอผลแล้วยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ ถ้าพี่แพทได้เยอะที่สุดนะ ก็คือความเข้าใจของทุกๆคนและ research ของทุกๆคนก็คือถูกต้องไง เพราะว่าวัคซีนดี วัคซีนที่มีคุณภาพ ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องรอผลต่อไปนะคะ เพราะว่าผลพี่แพทก็คือเขาบอกว่ามันมากกว่า สี่หมื่น คือตอนที่หมอคุยโทรศัพท์บอกว่าอะไรนะค่าเท่าไหร่นะ สี่หมื่น อืม มากกว่า สี่หมื่น ปื้มแบบ
ไดรูทไดรูท ภาษาคืออะไรแปลว่าอะไร
dilute dilute แต่แบบมากกว่า สี่หมื่น คืออะไรนะ แล้วปื้มก็ดูแผ่นตัวเองแบบเศร้าๆ แปดพันแปดร้อย คือหมอบอกว่าการที่ได้ภูมิเยอะๆอะหมอบอกว่าเกิดได้สองกรณีก็คือหนึ่ง response ของร่างกายอะเซลล์เรา response ดีมาก หรือว่าสองก็คือในกรณีที่บางคนเคยเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วอะค่ะ หมายถึงว่าได้วัคซีนแล้วแล้วก็ติดเชื้อแล้วอะก็คือภูมิมันจะกระตุ้นสูงขึ้นมาก ได้ผลมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรากฏว่า
ก็คือของแพทอะสูงกว่าปื้มเยอะมากเกือบห้าเท่าเนาะ
ห้าเท่าเยอะมากของปื้มนะคะ ผลอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ค่ะ แต่คือของปื้มอะเท่านี้ แต่ของพี่แพท
อยู่ที่
แฮมไม่ไม่ไม่เราต้องเอาเพลงนี้ไว้
ผลของแพทก็คือ
ชิง
นี่สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง
สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์
หกสิบเจ็ด คือสูงกว่าปื้มห้าเท่าอะเนาะ
ดิฉันงงไปหมดเลยค่ะ คือสมมติฐานปื้มอะนะ ก็คือขอออกตัวก่อนว่าใช้ไม่ได้หรอก คือปื้มคิดว่า I'm young I'm still young แล้วก็แบบว่า energetic ปื้มเป็นคน alert ก็เลยคิดว่ายังไงแล้วฉันต้องมากกว่าพี่แพทแน่นอน แล้วพี่แพทอะมีความเอชกว่าใช่ป่ะกว่าปื้มหกปีเว้ย อายุอานามสามสิบ อายุอานามยี่สิบ สิบสี่ แต่ผลตรวจห่างกัน ห้า เท่า คือเยอะมากๆ
ปัจจัยที่ผลอะเยอะกว่าตะกี้จากการที่คุยกับคุณหมอนะคะ ก็คือเขาบอกว่ามันอยู่ที่ว่าร่างกายของเราอะใครรับตัววัคซีนตัวเนี้ยได้มากกว่ากันใช่ปะ
แต่คือเหมือนแบบว่ามันไม่เกี่ยวที่อายุอานามหรือว่าเรื่องอะไรนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเซลล์ในตัวเราอะ response วัคซีนตัวนั้นได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถึงผลตรวจปึ้งกับพี่แพทจะภูมิเยอะมากก็จริง แต่ว่ายังไงแล้วเราก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนเดิม
คือแพทก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าการที่แพทไปฉีดวัคซีนอะบินไปถึงอเมริกาเพื่อไปฉีดตัว Pfizer เนี่ยผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไง
เพราะเราก็ใช้เงินที่เราทำมาหากินนะเออแล้วเราก็แบบไปฉีดที่นู่น เราก็เลยอยากรู้ไงปื้มอย่างเงี้ยปื้มได้แปดพันแปดใช่ปะปื้มก็ถือว่าปื้มโอเคโอเคแต่ว่า
เพราะว่านี่คือครบหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งวันพอดีนะคะ เพราะว่าฉีดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ปะอันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปดแหละก็คือหนึ่งเดือนกับหนึ่งวัน
อือฮึ
เขาบอกว่าแพทอ่ะอาจจะเคยได้รับเชื้อ covid มันทำให้ภูมิแพทขึ้นสูง แต่แพทก็คิดว่าถ้าแพทเคยรับคืออยู่ด้วยกันตลอดคนนี้ก็ต้องโดนด้วยเนาะ
เออ ปื้มปื้มก็คงต้องติดนึกออกใช่ปะหมายถึงว่าเออ
แสดงว่าอันนี้น่าจะไม่น่าใช่ว่าแพทเคยรับเชื้อมาก่อน เพราะว่าการที่เรารับเชื้อทำให้เราภูมิสูงขึ้น
คือพี่แพทปึ้มว่าพี่แพทเป็นอย่างงี้เว้ยปึ้มเติมตึมเติมดีใจกับนายมากจริงระวังนายจะโดนจับตัวไป
เฮ้ยจะมีใครเอาเราไปเป็นหนูทดลองหรือเปล่า
<laughs> สกัดเซรุ่ม ปื้มมาตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ราคาค่าตรวจอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบสอง บาทนะคะ
ตอนแรกก็คือคิดว่าเดี๋ยวกลับกรุงเทพไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปตรวจใช่ไหมคะแต่ก็คิดว่าอุ๊ยไม่รู้จะได้กลับเมื่อไหร่สถานการณ์ตอนนี้ที่กรุงเทพก็ยังไม่ดีขึ้นเนาะ
อือหือ เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่มาแชร์ให้ทุกคนฟังว่ายังไงผลลัพธ์แต่ละคนก็ไม่เท่ากันเราก็ต้องระมัดระวังตัวอยู่ดีนะคะแล้วก็ปึ้งกับพี่แพทก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะในสถานการณ์แบบนี้เนาะเราก็ต้องผ่านไปได้ด้วยกันแน่นอน
แต่การที่ตะเกียถามพี่พยาบาลใช่ไหมคะว่าเออแบบเออคนมาตรวจเยอะไหมเขาบอกก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็ถามว่าถ้า
เออเออเออ
sinovac จะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยใช่ไหมคะบางคนก็น้อยมากซิโนแวค
คือคนที่ปุ้มรู้จักอะที่ฉีดซิโนแวคอะก็คือ สี่สิบสี่
สี่สิบสี่เออ
ไม่ถึงสองร้อยหรือว่าไม่เจอเลยก็มี
ใช่หลักร้อยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นแอสตราก็ประมาณหลักพันแต่ว่าถ้า
อืม
Pfizer ก็อาจจะแบบเออขึ้นหมื่นอะไรเงี้ยเนาะ
เมื่อกี้นะคะปื้มก็ได้โทรหาคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าปื้มอะข้องใจจริงๆว่าทำไมบางคนตัวเลขแบบเป็นแค่แค่หลักร้อยทำไมของปื้มเป็นหลักพันหลักหมื่นใช่ไหมคะปื้มเข้าใจแล้วจะอธิบายภาษาให้เข้าใจง่ายๆนะเป็นเหมือนสองยี่ห้อมันจะมี Abbott กับ Roche อะไรสักอย่างนะ
อัพ อัพ อัพเหรอ
Abbott กับ Roche ขอโทษนะถ้าเกิดพูดผิดอย่างเช่นยี่ห้อ A ก็ได้ค่ะ A ก็คือที่ปื้มตรวจนะคะ Abbott ก็จะเป็นหลักพันหลักหมื่นอะไรเนี่ยค่ะหน่วยมันก็จะเป็น เอ ยู ทับ เอ็ม แอล แต่ถ้าอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะยี่ห้อ B ละกันก็จะเป็นหน่วยเป็น U ทับ เอ็ม แอล อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันขึ้นอยู่กับหน่วย
สองยี่ห้อเนี้ยเลขคำนวณที่เราจะให้ตรงกันอ่ะมันก็ไม่ตรงกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือจะให้มาคำนวณหานู่นหานี่ให้มัน exactly อ่ะมันไม่ใช่เพราะว่าหน่วยมันต่างกันไปเลยอะค่ะ
อย่างเช่นของคุณหมอเขาตรวจของ Abbott อะได้หกร้อยกว่าแต่ว่าของ Roche ใช่ไหม
เออ
ได้ร้อยสามสิบอะไรอย่างเงี้ย เงี้ย
ก็คือเหมือนแบบหมอบอกว่ามันไม่สามารถเอามาเป็นแบบ หกร้อย หาร ห้าจุดสอง เพื่อให้มันมาเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งได้อะไรเงี้ยเหมือน convert ไป convert มาอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น information หนึ่งอย่างที่จะมาแชร์กันนะคะ ดังนั้นก็คือเรามาตรวจเพื่อเราให้รู้นะคะ ยังไงเราก็ต้องป้องกันอยู่ดี แต่ว่าปลื้มแค่คิดจริงๆกับการมาตรวจครั้งนี้ว่าถ้าคนไทยทุกคนได้วัคซีนแบบเดียวกับที่ปลื้มได้ วัคซีนที่มันดีอะทุกคนมันก็จะช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันหมู่ได้จริงๆนะคะ ลองคิดดีถ้าเกิดมีคนอย่างแค่ปลื้มก็ได้ แปดพันแปดร้อย ใช่ไหมคะ พี่แพทอย่างเงี้ย สี่หมื่น หรือว่าบางคนขึ้นเลขพันเลขหมื่นหรือเลขอะไรก็ตามมันเยอะๆเป็นคนหมู่มากมันก็เนาะ
ที่อเมริกานะคะ ตอนนี้เขาแบบบังคับขอร้องเลยให้คนออกมาฉีดวัคซีนเพื่อที่ว่าจะให้เด็กนักเรียนอะกลับไปเรียนหนังสือได้แล้วเพราะว่าถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยโรงเรียนก็เปิดไม่ได้
เรียนได้แล้ว
เขาก็เลยจะมีแบบว่าเป็น door to door
เหมือน ใช่ใช่ก็คือเหมือนปื้มอะเพิ่งคุยกับน้าวันนี้เลยนะคะ ก็คือวันที่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะ ก็เพิ่งคุยเลยคือออก breaking news ในแคลิฟอร์เนียไปเลยว่าขอร้องเถอะว่าใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนกรุณาไปฉีดวัคซีนด้วย ถ้างั้นเขาจะแบบจะมาถึงหน้าบ้าน แล้วก็จะมาฉีดให้คุณเลย เพราะยังไงแล้ว
บริการมาฉีดให้เลย
บริการบริการมาฉีดถึงหน้าบ้านเลย เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วเด็กนักเรียนต้องเรียนหนังสือนะคะ จะมาให้เรียนออนลงออนไลน์ไม่ไหวแล้ว
ก็
ถ้ามีวัคซีนก็เนาะ ก็ฝากให้คิดนะคะณจุดจุดนี้แล้วเนาะมาอัปเดตประมาณนี้คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะปื้มกับพี่แพทก็ไปตรวจมาเพื่อที่อยากจะให้ทุกคนรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยปื้มกับพี่แพทนี่ก็คือไปหลังจากที่โดสสองนะคะครบหนึ่งเดือนแล้วเพื่อที่จะได้รู้เลยว่าเออวัคซีนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอะไรยังไงเนาะเราก็จะได้รู้กันเลยก็จะได้มาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะยังไงก็คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบายปุ้งยังมีคลิปอีกเยอะมากๆเลยนะยังไงก็อย่าลืมกดซับรอไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวทริปเยอะมากๆ